ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตหลังทอย ประกาศคบจีน่าอย่างเป็นทางการ ถูกจับตาในเรื่องความรักมาสักพักสำหรับทอย ปฐมพงษ์ เรือนใจดี กับนางแบบสาว จีน่า วีรญาภัทรโชคชัย หลังหลายๆคนจับตาเพราะเห็นในอินสตาแกรมของทั้งคู่ลงภาพเที่ยวป่า น้ำตกและเช็คอินที่เดียวกัน ล่าสุดในแฟนเพจเฟซบุ๊กเจ๊มอยร้อยแปด ได้นำบทสัมภาษณ์ของหนุ่มทอยมาโพสต์ในข้อความว่า กับจีน่าเพื่อนสนิทคุยกันมาระยะหนึ่ง เป็นพี่ที่รู้จักกันมานานจนรู้สึกว่าทัศนคติต่างๆ น่าจะเข้ากันได้ ตอนที่เริ่มคุยกับจีน่าคือผมโสดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยืนยันว่าไม่ได้มีการคบซ้อนแน่นอน โดยส่วนตัวผมถ้าผมเลิกกับใครแล้วสถานะก็คือโสด นั่นหมายความว่าผมจะมีเพื่อนสนิทหรือคุยกับใครก็ได้ มีพัฒนาไหม ตอบอะไรไม่ได้ก็อยากให้ใจเย็นๆ เพื่อนที่สนิทที่สุดณตอนนี้